คนจะไม่เชื่อได้ยังไงวะ
โอ้จริงๆน้องทั้งนั้น
เออเนาะเนี่ยก็ที่เอาเนี่ยน้องทั้งนั้นแหละ
เออเออน้อง
จริงไหมที่ตอนเด็กๆแม่หรือพ่อไปดูดวงว่าพี่ป้องยืนเฉยๆก็มีผู้หญิงเข้าหา
ถ้าผู้หญิงเข้ามาถ้าใครโดนเด็กป้องเจอมาดังทุกคน
ไม่ใช่ดังก็เหมือนโชคดีอะไรเงี้ยทริป
หรือว่ากู ต้อง
ต้องอ่ะ
ผู้หญิงประเทศไหนเราแบบเรา
อ๋อ
love ที่สุด
อุ้ย ญี่ปุ่นก็ดีอ่ะพูดเลยแมนแมนมันก็น่ารักดี
อืม
เขินจัง
คนแบบไหนที่จะเป็น ภรรยาของป้องณวัฒน์ได้
อ่ะคุณอยากได้ตอนนี้
อืม
โปรโมชั่นจัดเต็ม กินข้าวดูหนังโทรเช้าอะไร
ผมจะไม่ชอบหลอกแล้ว เพเขาเรียกอะไรหลอกเอาอ่ะงี้ดีกว่าเออไม่ไม่หลอก
โอเค เธอจ๋าวันนี้ต้องบอกเลยว่าแขกรับเชิญของเรานะเขาแทบจะเป็นผู้บริหารช่องวันแล้วจ้ะเป็นตำนานเป็น the legend ของช่องวันและเดี๋ยวจะได้ไปคุยกันเพราะว่าจริงๆแล้วเขาเคยมาตั้งแต่เทปแรกคนนั้นเขาคือใครเดี๋ยวจะได้เจอเขาแน่นอนแต่ว่าตอนนี้มีสิ่งดีๆมาบอกจ้ะสิ่งนี้ซานิก็รู้จักตั้งแต่เด็กเหมือนกันค่ะนั่นก็คือสก๊อตค่ะทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นกระเช้าที่เรามีแบบทุกบ้านแม่เนี่ยชอบให้กินมากบอกเลยว่าแบบเฮ้ยตอนสอบเนี่ยนะคือตื่นมาแม่จะมาวางและบนโต๊ะกินข้าวให้เราตลอด
คือมันอร่อยมาก
ยิ่งแช่เย็นยิ่งอร่อยเพราะว่าแม่เนี่ยนะเขามั่นใจว่าสก๊อตเนี่ยคัดสรรทุกอย่างมาแล้วอย่างนี้เพราะฉะนั้นเขาจึงเลือกให้ลูกนะคะตอนเด็กๆนะคะว่าซานิดื่มบ่อยแล้วนะโตขึ้นเนี่ยยังมั่นใจดื่มสก๊อตเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือให้สก๊อตเนี่ยมาช่วยดูแลเรื่องผิวแล้วก็หุ่นจ้ะนี่เลยจ้ะสก๊อตพุงทลายบิวตี้ช็อตผสมคอลลาเจนนะคะคอลลาเจนตัวดังที่ช่วยให้ผิวดูออร่าและพุงทลายตามชื่อเลยซึ่งนี่คือ item ขายดีอันดับหนึ่งสาย beauty เลยจ้ะตอนนี้บน Lazada ขายดีสุดๆยอดขายทะลุหลักล้านขวดนะคะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีคอลลาเจนจากปลาน้ำจืดถึง ห้าพัน มิลลิกรัมช่วยให้ผิวเนี่ยดูมีออร่ากระจ่างใสและก็มีเนื้อพุงทลายนะคะที่มีส่วนช่วยทลายพุงใส่ชุดอะไรก็จะสวยมั่นใจนะคะและที่สำคัญนี่ผิวสวยด้วยค่ะที่สำคัญนะจ๊ะ รสชาติไม่ต้องห่วงเลยค่ะเพราะว่าอร่อยมากยิ่งเอาไปแช่เย็นแล้วก็ดื่มนะชื่นใจสุดๆเลยเนี่ยดื่มได้ทุกวันเลยจ้าดื่มอีกค่ะ อืมและที่วันนี้นะคะซานิอยากจะมาแนะนำทุกคนเพราะว่าซานิก็เป็นคนหนึ่งที่ทำงานเยอะมากบอกตรงๆว่าแทบไม่มีเวลาดูแลตัวเองเลยแต่ถึงเราจะทำงานหนักแค่ไหนอย่าลืมนะคะที่จะรักและใส่ใจตัวเองยิ่งหนุ่มๆสาวๆที่ทำงานหนัก
พักผ่อนน้อย ผิวหมอง กินดึกหุ่นพัง
แนะนำเลยค่ะสก๊อตพุงทลายขวดเดียวครบรับจบทุกปัญหาดื่มทุกวันนะทำงานมาเหนื่อยๆต้องให้รางวัลตัวเองด้วยสก๊อตพุงทลายบิวตี้ช็อตผสมคอลลาเจนยี่สิบเก้าบาทเองนะคะเขาได้รับมาตรฐานมีเครื่องหมายฮาลาลรองรับนะจ๊ะตอนนี้รักตัวเองได้เต็มที่พร้อมให้คนอื่นมารักเราเพิ่มแล้วนะจ๊ะ อุ้ยไม่ติดเลยคนนี้ไม่ติดเลยเพราะว่าเขาคือผู้ชายคนแรกของซานิเบาได้เบาค่ะไปคุยกับเขาเลยดีกว่าหล่อมากหล่อไม่บรรยะบรรยังหล่อจนงงไปค่ะ มาเอ้ย
เนี่ยแล้วแล้วบอกให้หนูไม่ต้องสัมภาษณ์เรื่อง
ไม่ดีดีใจมากว่าเทปที่ร้อยแล้วนี่
เดี๋ยว ไม่ใช่ ดีใจไม่ว่านะลิปสติกหนู
อ้าว เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่อันนี้คือเป็นเทปแรกผมใช่ไหม
ใช่พี่จำได้ไหมพี่เป็นเทปหนึ่ง
ที่เล่าเรื่องพี่ออกไปเยอะเลยแล้วก็
ใช่
เนี่ยเราเนี่ย
คนจะไม่เชื่อได้ยังไงวะ
โอ้โหจริงๆน้องทั้งนั้น
เออเนาะเนี่ยก็ที่เอาเนี่ยน้องทั้งนั้นแหละ
เออเออน้อง
สำหรับหนูที่เอาหนูก็พี่ทั้งนั้นแหละ
เริ่ม เริ่มมาชักไม่ค่อยดีแล้วโอ้โหเป็นรูปากเลยจริงจังไงวะเนี่ย
เออก็พี่เหรอปากหนู
อ้าวแล้วคนที่บ้านจะไม่ว่าหรอ
ไม่มีไม่ได้ไม่อยากมีอยากมี
แต่
แต่เพราะอะไร
มันไม่มีเอง เอาตรงไม่ได้มามาพูดหล่อนะพี่ว่าพี่ก็เจอคนดีๆมาเยอะนะ
แต่พี่ไม่เอาหรือเขาไม่เอา
ด้วยหลายอย่างบางที
ไม่ไม่เอาอะเอาใช่ไหม
โอ้ยก็เออบ้าคือพี่มีคนเคยบอกอย่างป๋าขออ้างอ้างอิงถึงป๋าป๋าแท่งอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราอยู่คนเดียวมาเกินครึ่งชีวิตการที่จะเอาคนหนึ่งเข้ามาเนี่ยบางทีมันต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองเยอะเหมือนกันซึ่งตั้งแต่ผมมีแฟนผมไม่เคยอยู่กับใครเลยเป็นคนที่มีแฟนคือเออก็แฟนคบกันแล้วแฟนก็ต้องแยกย้ายกันแยกย้ายกลับบ้านดีวะ
อืมอ๋อ อ๋อ
มึงจะอยู่บ้านเดียวกันก็ต้องแต่งงานก่อนอะไรเงี้ยคือเลยไม่เคยอยู่กับใครแบบ
จริงจังเหรอ
อยู่เลยไม่เคยเลยครับใสๆ
แต่ว่าพี่ก็เอาผู้หญิงไปนอนบ้านเกินหนึ่งอาทิตย์
ตอนที่มึงบีบกูมึงบอกว่าไอ้นี้ไม่ต้องถามเรื่องนี้แล้วเพราะว่าพี่ป้องไม่อยากตอบเรื่องนี้แล้วเพราะคนรู้อยู่แล้วว่าพี่ป้องอะ
กูปวดหัวเลย
ได้เออ
แต่มีแฟนเคยมีแฟนเอาผู้หญิงไปอยู่ที่บ้านเกินหนึ่งอาทิตย์มี
มีก็คือแฟนเป็นคนต่างชาติอ่ะบางคนไม่ค่อยรู้เขามาไทย
ได้อยู่แล้วป่ะ มาไทย
ก็ต้องอยู่กับเราแต่บางทีการเป็นแฟนต่างชาติเนี่ยมันมันเหมือนแชร์แต่กู๊ดไทม์เวลาดีๆอ่ะไม่ได้เจอนานเราบินไปโอ้ย happy ไปเที่ยวไม่เจอนานมาอุ้ย happy ไปเที่ยวมันไม่ได้ทางใช้ชีวิตจริงๆว่าเขาเรียกคนเป็นแฟนมันต้องแชร์ทั้งเวลาที่ดีและเวลาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอันนี้เหมือนแชร์แต่เวลาดีๆไง
เขาบินมา โอเค อืม แต่ตอนเนี้ยไม่มีเลยได้ยังไงไม่จริง
ไอมีให้กินอ่ะมี
อะไร
<laughs> มีอยู่แล้วเหรอจริงเหรอ
ไม่มีตอนนี้ไม่ไม่ได้มีแฟนถ้ามีจะเป็นคนใช้ชีวิตธรรมดาและจริงๆจะบอกว่าไม่มีอะไรชนะฮอร์โมน จริงๆเอางั้นจะมีหนังเรื่องฮอร์โมนเหรอ
นี่เจนไหนนี่เจนไหนที่พูดคำนี้ออกมา
อ้าว ความซ่าความคึกคะนองเนี่ยมันก็ไม่เหมือนตอนสิบกว่ายี่สิบกว่าหรอก
มันลดลงอ่า
อดีตคุณเคยเปรี้ยวซ่าอะไรแค่ไหนเนี่ยเมื่อถึงวัยแล้วคุณจะนิ่งเองอะไรเองอ่ะเมื่อก่อน
อืม
ศุกร์เสาร์งุนง่ายแล้วเอ๊ะอยู่บ้านมันโอ้ยต้องออกเพื่อนอยู่ไหนนู่นนี่ตอนนี้กลายเป็นศุกร์เสาร์เออดีไปเปิดแอร์ดูหนังดูอะไรก็สบายดีเหมือนกัน
ต้องออก เป็นไปได้เหรอ
อืมเป็นไปได้ทุกคนเป็นเพราะฮอร์โมนมันเปลี่ยนไป
จริงไหมที่ตอนเด็กๆแม่หรือพ่อไปดูดวงว่าพี่ป้องยืนเฉยๆก็มีผู้หญิงเข้าหา
คือตอนนั้นแม่เอารวมไปดวงพี่ไปดูว่าตอนเจนหาเด็กๆอ่ะ
เออ เขาดูว่าอะไรบ้าง
เจนติดไหมอะไรอย่างนี้ตอนนั้นคือแม่ก็อยากรู้เขาก็ไปดูมาเขาก็ตอนนั้นผมก็ยังไม่ได้เป็นนักแสดง
เออเออ อืม
แล้วพี่หมอดูคนนั้นเขาก็ไม่รู้ว่าผมหน้าตาเป็นยังไง
อ๋อแค่เอาวันที่
เอาแค่เอาดวงแบบปีตกฟากอะไรไปดูอะไรเงี้ยแม่ก็เขาบอกเอ็นติดแม่มาไล่ฟังทีหลังนะ
อ่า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  อืม อืม
ตอนโตแล้วนะเหมือนพอพี่หมอดูแล้วเหมือนเขาเขาตบขาชาดแม่บอกทำไมเกิดอะไรขึ้นบอกว่าดูอย่างเงี้ยเขาอยากดูอย่างงี้บ้าง
อยากดวงอย่างนี้บ้าง
เราได้เราได้เหรอก็เหมือนดูแบบผู้หญิงผ่านเข้ามาเยอะผ่านมาแล้วก็ผ่านไปแล้วก็ไม่ได้แบบจะมาดราม่าอะไรแล้วก็ผู้หญิงที่มายุ่งเราจะโชคดีด้วยแต่แม่ก็อารมณ์ห่วงอ่ะอ้าวไม่เอาสิอย่างนี้มันจะดีเดี๋ยวชีวิตครอบครัวมันก็ไม่วุ่นวายมันก็นู่นนั่นนี่สิอะไรเงี้ยบอกดีออกมาแลกกันไหมล่ะอะไรเหมือนแบบเป็นดวงอะไรอย่างนั้นที่เขาดูมานะ
อืม อืม อ่า
ถ้าผู้หญิงเข้ามาถ้าใครโดนเด็กป้องเจิมอะดังทุกคน
ไม่ใช่ดังก็เหมือนโชคดีอะไรเงี้ยทริป
หรือว่ากู ต้อง
ต้องอ่ะ ทุเรศไม่ใช่อย่างนั้นเราเชื่อหวยหู
เป็น โอเคโอเคแต่ว่าเขาทักมาแบบนี้ตั้งแต่เด็กแล้วพอโตขึ้นมาเราเชื่อตามคำเขาไหมว่ามันก็มีส่วนจริง
เออพี่ พี่อะไรอย่างเงี้ย อันหนึ่งเลยคือเอ็นติดจริง
อืม
ส่วนเรื่องผู้หญิงอะไร
ไม่ใช่เอาเรื่องหลังเลยไอเอ็นติดคนไม่
ก็ไปว่าแม่นไงเริ่มแม่นทีละเรื่องไง
อ่า
แต่เรื่องหลังเนี่ยอาจจะดวงด้วยสันดานด้วยอะไรไม่เกี่ยว
แต่ว่า แต่ว่าทุกคนอ่ะรู้ว่าเป็นแบบคาสโนวาหมดเลยใช่ป่ะแต่ก็ไม่มีข่าวที่แบบนึกออกใช่ไหมคือพี่ป้องก็ยังคือพี่ป้องอ่ะไม่ได้แบบว่าโหอะไรวะอะไรเงี้ยคนไม่โหอ่ะเออ
คนเรามันต้องแฟร์กันสมมติผมอยากได้ใครอ่ะคุณอยากได้ซานิ
อืม
โปรโมชั่นจัดเต็ม กินข้าวดูหนังโทรเช้าไลน์
แล้วพอได้แล้วเปลี่ยนทิ้งผมว่าอย่างนี้ไม่แฟร์แล้วไม่ถูกคือถ้าเกิดผมชอบหรือผมให้ได้แค่ไหนหมายถึงว่าก็จะบอกตรงๆเลยว่าเอ้ยนั่นนั่นนะไม่ได้อยากมีแฟนตอนนี้นะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาโอเคก็โอเค
เออ ไปแบบใส่ แค่คุยนะ
แต่ถ้าเขาไม่ก็ไม่ก็ก็เป็นเพื่อนพี่น้องกันคือผมจะไม่ชอบหลอกแล้ว
อ่า
เทเขาเรียกอะไรหลอกเอาอย่างนี้ดีกว่าเออไม่ไม่หลอกเราบอกตรง
โอเค ไหนบอกว่าตอนแรกมาจะไม่พูดเรื่องนี้ไง
ๆก็คือผมไม่ทำอย่างนั้นไงหมายถึงว่าเอามาแล้วเออได้เขาโปรโมชั่น
อ่าไม่แต่ตอนนี้พี่ป้องทำร้านเหล้าอ่ะมันจะ
ครับไม่ได้ยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยสมมติถ้าเขาไปแล้วเขาไปโม้หรือโซเชียลก็แรงโอ้โหไปร้านนี้พี่ป้องแม่งจีบกูมอกใช่ไหมมันก็ดูไม่ดีแล้วผมก็อย่างที่บอกช่วงนี้มันก็โตแล้วด้วยมันก็ไม่ได้มันไม่ได้ขนาดแล้ว
ไม่ได้ปี๊ดเหมือนสมัยก่อน
มันมองเป็นงานไปแล้วว่าใครมาอยากให้เขา enjoy อยากให้มีความสุขเป็นแนวนี้มากกว่าอืม
แต่ผู้หญิงเข้ามาเองอย่างดวง
เขามาถ่ายรูปเฉยๆอ๋อหมายถึงที่ร้านหรือที่ไหน
ดวงบอก อืม เออที่ร้าน
ลนลนโลกหมดแล้วเนี่ยตุน
เออ เหงื่อแตกเหงื่อเหงื่อแตก
พระรามเก้าตึกยูนิลิเวอร์ครับใช้ไรบาร์แวะมาได้ ไอ จี ก็มีนะฮะ
ซื้อกี่ดื่มถึงได้พี่ป้องมาที่โต๊ะ
เอออยากไปทำเหมือนกันนะ
มาอีกเรื่องหนึ่งทำไมถึงยังคงเป็น the legend ที่ช่องวันไม่เปลี่ยนแปลงไม่คิดจะย้ายไปไหนเลยป้องณวัฒน์คือ สัญลักษณ์ช่องวันมีคนเคยมาทาบทามไหมแบบพี่ป้องแบบไปนี่ไหมไปนั่นไหม
นี่มีมันมีมาตลอดอย่างผมเล่นละครช่องอื่นตลอดอย่างล่าสุดเพิงบุญคือจริงๆ
เขาให้ใช่ไหม
คืออย่างพี่บอยอาจต้องพูดและช่วยชื่อได้พี่บอยพี่ปอนเจ้านายเนี่ยค่อนข้างเปิดแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ยุ่งอะไรกับผมเยอะไม่ได้ห้ามยิ่งตอนนี้ผมโตแล้วเนี่ย
อืม แต่พี่เซ็นไหม
เซ็นเป็นคนเดียวในประวัติศาสตร์ช่องที่พี่หนุ่ยบอกว่าแบบเซ็นต่อเนื่องยาวนานมากๆอะไรเงี้ยครับ
และและพี่สามารถไปทำอะไรก็ได้แค่มาบอกมาบอกมากล่าว
ไม่ได้เอางี้เอาตัวรับโฆษณาอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเขาติดต่อมาเองเขาเองเนี่ยช่องไม่ได้สักบาทนะเออเออ
โหลเขาน่ารักนะ
เขาน่ารักก็อย่างช่องอื่นเน็ตอันฟงเน็ตติดต่อได้ผมไปได้หมดเลยนะฮะ
มาได้เลย
กี่ปีเอางี้อยู่มากี่ปี
โอ้โหผมเซ็นเป็นนักแสดงฝึกหัดก็ตั้งแต่ปีสักปีตีไปสองพัน สองพันสอง ยี่สิบสองปีแล้ว
โอ้โหก็คิดดูตอนนี้อายุเท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบเก้าแล้ว ขำอะไรจริงจัง
พี่ป้องรุ่นเดียวกับใครบ้าง
ก็จะเป็นการประจานเขาหรือเปล่า
ไม่ไม่ประจักษ์ก็พี่ยังไม่ได้ไม่ได้ดูแก่เออ
เออเอาเพื่อนก่อนแล้วกันภูริภูริ
เอาเพื่อนก่อน โอเค
ฟุกอ่ะไอ้ฟุกเกิดพลนะฮะแล้วก็พี่อ้ำพัทพัทลาภา
ไม่แก่ ไม่แก่ พี่อ้ำเนี่ยล่าสุดหนูเพิ่งไปเล่นเป็นเพื่อนเขาเองคิดดูดิ
เออพี่อ้ำเขาสวยอมตะอยู่แล้วเคยเล่นละครด้วยกันเรื่องเห็นไหมเมื่อก่อนก็เล่นช่องเจ็ดกับพี่อ้ำได้ถ้าโตกว่านี้นึงก็จะเป็นพี่ติ๊กพี่เคนละอ่า
ก็มันคือไม่แก่อมตะ อืม อ๋อพี่ติ๊กพี่เคนโตกว่าโตกว่าพี่ป้อง
นิดนึงปีสองปีครับผมพี่ติ๊กพี่เคนก็ถือว่าโอ้โห
โอเค
legend หล่อเหลาในตำนาน
เจอแต่บทเดิมๆหรือหรือว่าชอบเล่นหรือว่าเลือกเล่นแต่บทเดิม
นักแสดงเสน่ห์คือการได้เล่นบทที่มันแตกต่างไปอยู่แล้วแต่เล่นบทเดิมเนี่ยเพราะอะไรวะเพราะเรตติ้งมันดี
ๆอืม
จูชอบมีเมีย
เอ๊ะ
ใช
น้อย่
บทบทที่มันชี้เหมือนโกรธกูจริงเลยบท อ่ะ <laughs> ตั้งแต่สมัยก่อนอ่ะสงครามนางฟ้าเลยอ่านะครับโอ้โหผัว
อ่า วันนี้เกลียดพี่ป้องมาก
ผัวนิสัยไม่ดีผัวที่อย่างนี้ดีกว่าพิศวาสจริงๆก็ไม่ได้เจ้าชู้แต่มีการตัดโคงตัดคอเมีย
เออถูก อ่า
เมียสองพันสิบแปดก็เต็มที่เลยอ่ะวันทองเพลิงบุญคือเอาตัวมันก็คือเป็นการละครทำละครมันก็คือ
อืม โอ้โห
marketing ด้วย
หมายถึงว่าคนมันเชื่อ character นี้ไปแล้วว่าแบบพี่ป้องจะเล่นจะเล่น
ก็โดนอำกัน
character นี้ได้ดีมาก
คือก็ไม่เข้าใจมันทำไมเล่นแนวนี้แล้วแม่งมักจะดังมากทุกเรื่องเขาก็มา
อืม
marketing อ่ะมึงเล่นแล้วดีมก็เล่นไปเล่นไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยได้แต่บทประมาณนี้ เขาบอกว่าทุกวันนี้พี่ยังเป็นลูกแหง่ติดพ่อแม่อยู่เลยเพราะพี่ไม่ย้ายออกไปไหนเลยแม้กระทั่งจะเอาผู้หญิงเข้ามาเอามานอนก็มานอนในเขตบ้านจริงไหมคะ
ไม่เพราะว่าบ้านผมมันคนละหลังอันนี้บ้านแม่ตุ้มบ้านผมตุ้มมันคนละหลังกัน
แต่ในเขตเดียวกันไหม
ในเขตเดียวกันยอมมีกั้นด้วยสนามกับบ้านพี่สาวมีกั้นด้วยโรงรถคือเป็นส่วนตัว
อ๋อ
คือผมอยู่อย่างนี้เพราะผมเลือกเองไม่ได้เลือกไงเพราะผมรู้สึกว่าพ่อแม่อายุเยอะแล้วแล้วก็บ้านพี่สาวก็มีหลานๆสองคนมีหมาเลยผมรู้สึกว่าผมชินกับการอยู่แบบนี้ด้วย
อืม แล้วถ้าเราเอาผู้หญิงมาพ่อแม่เห็นไหม
ถ้าเราเอาผู้หญิงมาเห็น
เขินไหม
ไม่เขินเพราะส่วนใหญ่ถ้าเอามาก็ต้องเป็นแฟนต้องคบในระดับหนึ่งแล้วถึงจะมาเราไม่ใช่เอาใครมาตลอดเวลา
อ่าไม่ใช่ว่าแบบแบบเจอปุ๊บแล้วเอามาเลยอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่สิ <laughs> อีมา
แค่คุยกันวันสองวันอย่างเงี้ยไม่ไม่ได้
ไม่ค่อยเพราะว่าเรารู้สึกว่าบ้านเรามัน
ไม่ค่อยแปลว่าเคย
อาจจะไม่ขึ้นห้องอาจจะอยู่
ตอนนี้แม่แม่คิดแล้วนะอืมสินแสคนนี้เขาแม่นจริง
ไม่อันนี้ ช่วงวัยรุ่นมีบ้างช่วงฮอร์โมนพุ่งพล่านมีบ้างแต่ช่วงหลังไม่มีละอันหนึ่งเลยกลัวหลานเห็นเหมือนกันนะหลานผู้หญิงสองคนวิ่งมาวิ่งมา
อ่าอ่าอ่า อ๋อ
บางทีน้าป้องกดออดมา
นาป้องเมื่อวานไม่ใช่คนนี้เขินหลานด้วยอะ
ไม่ใช่ เอออะไรหลานแหละอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างมันก็ต้องแบบแต่ถ้าคนที่มาที่เขาคบอะไรเงี้ยที่บอกเป็นต่างชาติเลยก็จะรู้จักก็คุยก็เขาก็เข้าใจว่าอ่ะโอเคอะไรอย่างงี้
อายหลานเออ มาอยู่ได้
ฮันน่าตาวิเศษเห็นนะจ๊ะนี่ดูคลิปยาวๆตอนกินข้าวอยู่ใช่ไหมวันนี้ดื่มสก๊อตพุงทลายบิวตี้ช็อตผสมคอลลาเจนตอนท้องว่างกันหรือยังจ๊ะเพราะว่าสก๊อตขวดนี้นะมีประโยชน์กับผิวและก็ร่างกายสุดๆมีทั้งคอลลาเจนจากปลาน้ำจืด ห้าพัน มิลลิกรัมมีเนื้อพุงทลายช่วยทลายพุงแถมแคลอรี่ต่ำด้วยนะดื่มได้ทั้งชายแล้วก็หญิงนะคะมาในรูปแบบขวดดื่มง่ายรสชาติอร่อยและก็หอมกลิ่นผลไม้นะคะหาซื้อได้ค่ะที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะขวดละยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นและเขาขายดีจนของมันหมดไวมากเพราะฉะนั้นถ้าเธอเจอตุนไว้เลยค่ะหรือว่าจะซื้อออนไลน์ก็ได้นะเพราะว่าเขามีโปรเฉพาะแฟนๆรายการซานิเบาได้เบาฉลองครบร้อย อี พี กับโปรที่ถูกสุดๆซื้อแปดแพ็คหรือว่าสองลังวันนี้นะคะแถมฟรีไปเลยสามแพ็คได้ทั้งหมดหกสิบหกขวดทานไปเต็มๆสองเดือนจ้าจากราคาปกติ สองพันเจ็ดสิบเก้า บาทพิเศษสุดๆวันนี้นะคะราคาเหลือเพียงแค่ หนึ่งพั พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดไปเลยถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ลดแรงมากตกขวดละไม่ถึง สิบเก้า บาทนะเธอ ช่องทางนะคะไปซื้อกันง่ายๆได้เลยค่ะ สแกน คิว อาร์ Code ด้านนี้ด้านนี้ดีกว่า แอบกระซิบว่าต้องรีบหน่อยนะคะ เพราะว่าคราวก่อนเนี่ยของหมดสต็อกภายในหนึ่งชั่วโมงเลย สั่งซื้อเสร็จอย่าลืมกลับมาดูฉันเมาส์กับพี่ป้องต่อนะจ๊ะนี่
คนแบบไหนที่จะเป็นภรรยาของป้องณวัฒน์ได้ต้องทำเขาต้องทำอะไรได้บ้าง
อย่า อย่าพูดอย่างนั้นมันดูเหมือนผมแบบโอ้โหยิ่งใหญ่ใหญ่โต
ไม่ใช่เราเรามีสิทธิ์พี่ว่ามา
ก็คงพอวัยนี้แล้วก็เน้นความสบายอัดสเปคก็ต้องถูกบ้างนิดนึงเห็นแล้วต้องสบายใจเห็นก็ต้องแบบอยากจับอยากสัมผัสบ้างแต่คงไม่ต้องแบบโอ้โหนางงามจักรวาลอะไรขนาดนั้น
โอเคอะไรอีกนิสัย
อ่ะ ผมชอบคนง่ายๆติดดิน
อืมลุยๆกินอะไรก็ได้
อ่าอย่าแบบอย่าใบเยอะอย่าแบบใส่ส้นสูง
อย่าใส่ส้นสูงออกไปออกจาก
ไม่ใช่อย่างนั้นหมายถึงว่า
แบรนด์เนมได้เดินต้องได้สิ
ผมชอบแบบคนใส่ผ้าใบ
อ่า
เหมือนอารมณ์เหมือนสวยแต่ไม่ตั้งใจ
อ่า
แต่จริงๆอาจจะตั้งใจโคตรๆก็ได้แต่คุณทายตัวเหมือนแบบ
อ่าอ่าอ่า ไม่ตั้งใจ
อ่าแต่สวยอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าประเภทตั้ง่ใจสวยแบบส้นสูงสายเดี่ยวสั้นๆเนี่ยผมจะไม่ค่อยแนวมาก
อา อ่าแต่แต่สำคัญสุดเลยก็คือต้องเข้ากับที่บ้านให้ได้เพราะว่าอยู่ล้อมรอบถูกปะพ่อแม่ก็ต้องชอบด้วยเขาถามไหมว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่ล่ะ
เออ ชิลแล้ว ถามจนเลิกถามแล้ว <laughs> แล้วพ่อเป็นคนจีนเป็นคนสายคนจีนเขาก็จะแบบอยากได้หลานของลูกชายคือไม่เดี๋ยวเป็นดราม่าวะ
อ่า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 อืม
คือเขาก็รักหมดแหละแต่หมายถึงว่าความคนจีนนิดนึงเมื่อไหร่มีแต่เขาไม่ได้บังคับมากบ้านบ้านผมแนวแบบปล่อยปล่อยอยู่แล้วครับไม่ได้
อืม อืม แต่ไม่ได้เร่งแต่ไม่ได้เร่ง อ่า ตอนนี้เป็นคือจริงๆพี่ป้องอะดังดังที่
ไม่เมื่อเมื่อหลังปิดหลังไม่
ก็บอกให้มานั่งฝั่งนี้
ยืดยืดยืดอ่ะคนละครึ่งเทปมา
ดัง
อ่ะต่อต่อ
<laughs> เขาเป็นคนจิตใจดีนะผู้ชายคนนี้ดังที่จีนมาก
<laughs> ครับ
จะมีแบบซีรีส์ที่จีนบ้างไหมอ่ะมีคนมาทาบทามไหม
คือ เคยเล่นอะไรไม่เคยดูได้ไงไป search เลย YouTube เนี่ยเป็นภาพ insert Love Jewelry ไอฉิงจูเป่าเคยเล่นอยู่ประมาณ สองถึงสาม เรื่อง
แล้วพี่ต้องพูดจีนไหม
เขาพากย์เสียง
อ๋อหมายหมายถึงว่าเราเราพูดไทยแต่คนอื่นเขาพูดจีนใช่ปะ
คือต่อให้พูด ใช่คือผมเป็นนักแสดงไทยคนเดียวในในกองซึ่งคือเริ่มเริ่มเริ่มเล่าคร่าวๆเริ่มมาเขาเริ่มซื้อละครเราไปออกเหมือนเราดูปาวุ้นจิ้นอ่ะพอละครผมไปออกเยอะเข้าเยอะเข้ามันก็มีแฟนคลับเยอะคนชอบเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็มีโปรเจกต์ว่าเฮ้ยอยากได้ผมอะมาร่วมกับโปรเจกต์ซึ่งจริงๆเรามองอาจจะว้าวใช่ป่ะแต่ที่นั่นเป็นเรื่องธรรมดามากเลยตอนผมไปเนี่ยอ้าวเคยเรื่องเล่นเรื่องที่สองนางเอกเป็นคนเกาหลีนะ
อืม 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 เขาก็พูดเกาหลีเหรอ
เขาพูดเกาหลีใส่ผมผมพูดไทยใส่อีกนักแสดงจริงก็พูดจีนตุ้มเลย ไม่แต่มันจะยากคือการจำบทเนี่ยคุณต้องจำ dialogue ของคนอื่นด้วยถ้าคุณพูดเกาหลีใส่ผมผมก็ไม่เข้าใจคุณพูดอะไรถูกไหม
เขา อืม
ผมต้องท่องไว้ก่อนเลยว่าประโยคกับประโยคมันมันจะยากมากตรงนี้
แปลว่าทุกคนก็ต้องเป๊ะในประโยคของตัวเองถูกป่ะว่าแบบถ้าคุณพูดมาเนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์จะผิดจะจะพลาดเลยเพราะว่าอีกคนต้องตอบคำนั้นไง
ใช่ ไอ้พูดพลาดพูดได้มึงพูดพลาดกูก็ฟังไม่ออกอยู่ดีแต่ว่า dialogue ห้ามข้ามเลยค่ะวันแรกผมไปที่ทำงานที่นู่นเนี่ยผมผมแบบเครียดผมแบบอยากกลับเลยเพราะว่าวันแรกผมยังฟังจีนไม่ออกสักคำฟังได้น้อยมากเป็นฉากที่หกคนโต๊ะกินข้าว
อืม อืม
พ่อแม่น้องชายสองคนทุกคนฟังกันออกหมดผมต้องจำว่า
อ่ะเดี๋ยวเมียพูดประโยคนึงพ่อสองแม่อีกสามแล้วเรา
ผมเครียดมากผมก็ไม่อยากให้คนเสียเวลาเพราะ
แล้วก็ไม่ใช่แค่พูดอย่างเดียวมันมันต้องมี feeling มี acting ด้วยไง
acting ด้วยอืมมันคือมันยากมากและบางทีเข้ากับนางเอกสี่หน้ากระดาษอย่างเงี้ยคือมันยากมาก
แปลว่าจะมีคนคนหมายถึงล่ามตรงกลางคอยฟังใช่ป่ะ
ผมมีล่ามสองคนล่ามคนจีนที่แปลไทยเป็นภาษาจีนแล้วผมต้องมีล่ามคนไทยเพื่อฟังจีนมาแปลไทยให้ผมเข้าใจลึกๆคือมันต้องใช้ภาษาที่ลึกมาก
โอ้
แต่พอไปอยู่ได้ประมาณสองอาทิตย์เนี่ยอ่ะมีแฟนเป็นจีนอีกอ่ะกูแล้วก็ <laughs> อันนี้เคยเล่าหลายรายการแล้ว
ก
ในนักแสดงที่เล่นด้วยกันนี่แหละ
ี่อาทิตย์นะกี่อาทิตย์นะ
อ๋อก็ประมาณอ่ะเดือนแล้วกันนะ <laughs> เร็วไป
เมื่อกี้พูดสองอาทิตย์พอมีแฟนแฟนก็ช่วยไง
พอหลังสองอาทิตย์เนี่ยมันจะได้แล้วฟังออกแล้วอื
อืม
มอย่างที่บอกก็การเรียนภาษาที่ดีที่สุดต้อง
มีแฟน
ต้องมีแฟนเออแม่งจริง
แล้วนี่ไปมามามาสี่ร้อยกว่าประเทศแล้วนะ
ใช่ก็มีมาหมดสองอาทิตย์มีที
ไอ้เหี้ยประเทศทั้งโลกยังไม่ถึงสี่ร้อยเลย
<laughs> ผู้หญิงประเทศไหนเราเราเรา
อ๋อ
love ที่สุด
อุ้ย มันก็แล้วแต่คนสิ
ตัดไทยตัดไทยไปตัดไทยไปก่อนนะ
ญี่ปุ่นก็ดีอ่ะพูดเลยแมนๆคือด้วยความเราชอบประเทศที่เขาเป็นเป็นเป็นพื้นฐานอยู่แล้วเวลาไปแล้วก็
อ่า
enjoy อ่ะแล้วชอบอนิเมะชอบเล่นเกมชอบอาหารชอบบรรยากาศชอบอะไรเงี้ยมันก็น่ารักดี
อืม อืม
เหมือนจัง
มีมากี่ประเทศแล้ว
ไม่เล่าให้แกฟังหรอก
เดี๋ยวเอามือหนูอันนี้เอาเท้าได้ไหมอ่ะ
ไม่ไม่ขนาดนั้นก็มีต่างชาติละกันอะไรเงี้ยมีบ้างมีบ้างมีบ้างจีนก็มี
จีน ญี่ปุ่น
ก็มี
เกาหลี
มีมีบ้างครับ
เออ
พอแล้วล่ะ
เออแต่คนอยากดูละครอยากดูผลงานอยากเจอพี่ป้องแล้วทำไงตอนนี้
ดู rerun ไหมตอนนี้ rerun ยับเลยแล้วก็ละครเก่ากูมา rerun เยอะเลย
ไม่ทำใหม่เลยเออแต่ว่าถ้าอยากเจอต้องไปที่ร้านใช่ปะเพราะตอนนี้อยู่ร้านมากสุดใช่ปะ
ไม่ทำใหม่เลยไม่ได้ตังค์ด้วย ก็อยู่ร้านด้วยครับวันที่มีคอนเสิร์ตหรือวันที่เอางี้ถ้าดวงเราสมพงษ์กันเดี๋ยวเจอกันมาเจอก็เฮฮากันได้อย่างวันจันทร์เราจะเป็นแบบ ninety nine เดี๋ยวเชิญไปร้องเลยนะครับขอคิวด้วยนะ
ไม่ไปจะไปกินเหล้า
ไม่ได้ต้อง
ขี้เกียจร้องร้องทุกวันแล้วเหนื่อยเออ
เออครับครับอะไรวะ <laughs> เออได้ได้ได้มาเถอะได้หมดเออ
เออเดี๋ยวไปกินเหล้าใกล้บ้านฝากฝากหน่อยเวลาฝากละไม่ต้องมาฝากไม่ต้อง
สุดท้ายใช่ไหมฝากรายการนี้ ฝากรายการนี้ไหมไม่มึงตัดดีๆ <laughs> อย่าตัดให้กูดูไม่ดีโอเคโอเค
ฝากธุรกิจฝากงานหน่อยค่ะ
ก็เดี๋ยวงานแสดงก็ในปีหน้านะจะมีเพราะช่วงนี้เป็นช่วงละครไทยเราซบเซาเนาะก็อยากจะมีทางสตรีมมิ่งทางช่องเรานี่แหละอ่ะตอนนี้ไม่มีอะไรเยอะก็ฉายไลบาร์แล้วกันอาจจะมีผลิตภัณฑ์ออกมา
จ้ะ อืม โอเค
coming soon อ่ะก็ติดตามกันใน TikTok ด้วยนะฮะตอนนี้ว่างๆก็ไปลุยฉายไลบาร์กันก่อนนะครับ
ครับ เออไปเจอกันได้โอ้ยวันนี้ขอบคุณพี่ป้องด้วยนะคะ
นะครับเฮ้ยวันนี้ทำไมเบาๆอ่ะไม่เตรียมใจมาหนักกว่านี้
นี่คือ พี่มากี่คนล่ะ
ร้อย
จะลาอีกแล้วไม่ใช่เหรอ
ถึงไหม
ไม่บอก <laughs> จะบอก
ถึง ถึงเพราะไม่งั้นก็คงไม่มาเป็นเทปร้อย
นี่มันฟ้องหมิ่นปลาหมึกนะ
แต่ว่าพี่ป้อง
หมิ่นประมาท
เออ
วันนี้นะคะขอขอบคุณสกอตด้วยนะคะที่มาฉลอง หนึ่งร้อย อี พี กับซานิเบาได้เบานะคะนอกจากจะดื่มง่ายแล้วก็อร่อยแล้วเนี่ยยังช่วยเรื่องผิวแล้วก็เรื่องหุ่นด้วยที่สำคัญนะสกอตเขาใจดีมากประแจกโปรที่คุ้มที่สุดให้กับแฟนๆรายการเพราะฉะนั้นทุกคนอย่าลืมรักตัวเองทุกวันด้วยสกอตพุงทลายบิวตี้ช็อตผสมคอลลาเจนนะจ๊ะ
เคยมีเรื่องกับคนในวงการบันเทิงไหมไม่ต้องถึงขั้นต่อยเคืองใจมีไหม
มีใครเขาก็ไม่เล่าป่ะคือคนก็คงเคืองใจผมมีเหมือนกัน
อ่ะแล้วมีไหมที่เธอถ้ามีคนนี้มาฉันไม่เล่นค่ะ
ไม่มีเอาจริงผมผมเป็นคนเงี้ยไม่ค่อยได้กลัวอะไรกับใครหรอกครับเรื่องธรรมดา
มีไหม
ทำไม มามองหน้าเหมือนแบบรู้อะไรมาไม่มีแบบเหมือนเหมือนแบบมองแบบ
ไม่มองมองหน้าเหมือนรู้อะไรมาแล้วเจ้าตัวบอกว่า
มันแบบแล้วแบบกูโกหกหรือเหรอแล้วกูก็ไม่มีอะไรนี่หว่า
กูก็ไม่รู้นะกูหรือกูมีวะเออ
เออแต่เธอแต่แต่เธอไม่ค่อยมี
ไม่มีเรื่องกับใคร
ไม่มีทำไมไม่มีไม่มีครับปกติอะไรจะรู้อะไรมาวะ
มันมันชอบทำหน้าเหมือนรู้
เออ ทำหน้าแบบเชี่ยมโกหกอะไรเงี้ย
อย่าลืมนะคะดูคลิปนี้จบแล้วกดไลค์กด Subscribe ไปช่อง One Playground แล้วดูคลิปอื่นได้ตรงนี้ค่ะ จิ้ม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 
จริง อ่ะเอาไม่ได้ <laughs> มีเออ
มีเออด้วยเออมีเออด้วย